สี่มัดกล้ามเนื้อที่สำคัญในคนไข้ stroke วันนี้พาไปยืดกล้ามเนื้อกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาสอนการยืดกล้ามเนื้อ วันนี้เอามาฝากกัน สี่ มัดกล้ามเนื้อที่สำคัญเลยครับ ที่เจอกันบ่อยๆ แล้วนักกายภาพต้องยืดคลายยืดเคลียร์ แล้วฝากพี่ๆกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านกันด้วย กล้ามเนื้อมัดที่หนึ่งนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอก หรือว่ากล้ามเนื้อ pectoralis ของเรานั่นเอง กล้ามเนื้อตัวนี้นะครับ มีความสำคัญค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการเกร็ง ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อตัวนี้จะเกร็งและหดสั้นไปด้วยหรือคนไข้ที่ไม่ได้มีอาการเกร็ง กล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะหดสั้น เพราะว่าท่าทางการนั่งไหล่ห่อ ก็จะส่งเสริมการหดสั้นของกล้ามเนื้อมัดนี้ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมัดนี้มีความสำคัญต้องยืดคลายต้องจัดการ เดี๋ยวเราจะพาไปสอนการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกไปดูกันเลยนะครับ สำหรับการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยวางตัวอยู่บริเวณประมาณตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายืดนะครับ เราจะมือหนึ่งข้างประคองบริเวณข้อมือนะครับนะข้อมือบริเวณข้อมือตรงนี้เลย แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งรองไว้บริเวณใต้ข้อศอกนะหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเรายืดนะครับ เราจะเคลื่อนไหวทั้งช่วงแขนไปด้วยกันนะไปทางด้านหลังมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่มุมองศาของระหว่างหัวไหล่กับแขนเนี่ยตรงนี้นะครับประมาณ เก้าสิบ องศา ถ้าคนไข้บางท่านยังไม่เก่งหรือตึงเยอะ เจ็บเยอะเราอาจจะผ่อนลงมาได้นะครับ ถ้าเกิดเก่งขึ้นและเจ็บน้อยคลายได้เยอะขึ้นแล้วเรายกขึ้นมาสูงได้นะครับ ค่อยๆเคลื่อนไหวถอยหลังไปท่านี้สามารถทำได้ทั้งท่านอนท่านั่งนะครับ การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยคนไข้จะรู้สึกตึงๆบริเวณหน้าอกตรงนี้นะครับ ตรงระหว่างช่วงแขนไปถึงหน้าอก ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของกล้ามเนื้อหน้าอกเลยนะครับทำค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ผ่อนคลายกลับมาเล็กน้อยนะครับ ซ้ำลักษณะแบบนี้ ห้าถึงสิบ เที่ยว กล้ามเนื้อที่สอง คือกล้ามเนื้อหน้าแขน หรือกล้ามเนื้อไบเซปนั่นเอง กล้ามเนื้อหน้าแขนเนี่ยเรามีความจำเป็นมากเลยที่ต้องใช้งานในหลายๆกิจกรรมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนไข้จะเกร็งหรือไม่เกร็ง การใช้งานกล้ามเนื้อนี้บ่อยๆ ก็ส่งเสริมให้การหดสั้น การตึงตัวค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นครับที่ต้องยืดกล้ามเนื้อตัวนี้ กล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยต้องยืดยังไง ไปดูกันเลยครับ กล้ามเนื้อไบเซปนะครับ กล้ามเนื้อจะวางตัวอยู่บริเวณด้านหน้าแขนตรงตำแหน่งนี้ เวลาเรายืดกล้ามเนื้อนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราก็จะจับบริเวณข้อมือคนไข้เหมือนเดิม มืออีกข้างหนึ่งเราช้อนไว้บริเวณข้อศอกนะครับ การเคลื่อนไหวแรกเนี่ยเราจะพาข้อศอกเหยียดให้ตึงให้สุดนะครับอ่าเหยียดให้สุดเลยนะครับ ถ้าคนไข้เริ่มตึงค้างไว้ก่อนเท่านี้ ถ้ายังไม่ตึงสิ่งถัดไปที่เราจะทำต่อก็คือเราจะประคองช่วงบริเวณแขนเนี่ยหงายมือขึ้นนะครับ หลังจากตรงนี้เสร็จถ้าคนไข้ยังไม่ตึงมากเราสามารถเพิ่มเติมการยืดด้วยการพาแขนไปทางด้านหลัง แต่สิ่งที่สำคัญคือศอกต้องเหยียดมือต้องหงายอยู่ คนไข้ก็จะตึงมากขึ้นเรื่อยๆ ทำค้างไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ นับ หนึ่งถึงสิบ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ เที่ยว เท่าที่คนไข้สามารถทำไหวนะครับ ไม่ต้องทำครบทุกการเคลื่อนไหวตรงนี้ก็ได้ กล้ามเนื้อตัวที่สามคือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกำมือ กล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณช่วงปลายแขนจนถึงปลายนิ้วมือเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปสอนท่ายืดท่าจับประคอง และช่วยว่าต้องยืดกันยังไง ไปดูกันเลยครับ กล้ามเนื้อที่ใช้ในการกำมือนะครับจะวางตัวอยู่บริเวณ แขนช่วงล่างบริเวณตำแหน่งนี้จนมาถึงปลายนิ้ว โดยที่เราอาจจะใช้หมอนนะครับช่วยรองบริเวณข้อศอกได้ในการให้คนไข้เหยียดศอกนะครับรองบริเวณนี้ขั้นที่หนึ่งเหยียดศอกก่อนศอกต้องตึงนะครับแล้วก็หงายมือขึ้นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่คือจับท่าเริ่มต้นนะจับบริเวณนิ้วโป้งนะครับบริเวณนี้เอามือพาดไว้ลงไป หลังจากนั้นนะครับอีกสี่นิ้วเนี่ยเราใช้มืออีกข้างหนึ่งเราประคองแล้วก็เหยียดออกหงายมือขึ้นนะครับยืดไว้แล้วคนไข้จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกำมือที่ชี้ให้ดูข้างต้น ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาต่อไป มาแวะทำความรู้จักกับทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ ผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ กล้ามเนื้อตัวที่สี่ กล้ามเนื้อน่อง หรือว่ากล้ามเนื้อ gastrocnemius หลายๆคนเนี่ยมีอาการตึงน่องค่อนข้างเยอะ จริงๆอ่ะตึงอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนป่วยด้วยซ้ำกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับอยู่บริเวณตำแหน่งน่อง ถ้าเกิดตึงนะจะส่งผลให้การเดินเนี่ยมีท่าทางที่ผิดปกติ การลงน้ำหนักอาจจะลงได้ไม่ค่อยเต็มเท้า หรือว่ามันอาจจะส่งเสริมการเข่าล็อกเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อนี้มีความสำคัญมากครับ ถ้าไม่เกร็งก็ควรจะยืดเหมือนกันนะ กล้ามเนื้อน่องจะยืดท่าไหนไปดูกันเลยครับสำหรับการยืดกล้ามเนื้อน่องนะครับ กล้ามเนื้อน่องจะอยู่บริเวณใต้น่องบริเวณนี้ มือเราจะอยู่ข้างใต้ส้นเท้าเลยนะครับ แล้วก็เราจะใช้แขนเราเนี่ยดันช่วงบริเวณปลายเท้า เราประคองเสร็จจับเท้าเสร็จเราค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ ข้อเท้าจะค่อยๆกระดกขึ้นแล้วคนไข้จะรู้สึกตึงบริเวณน่องนะครับ บริเวณนี้เคลื่อนไหวจนรู้สึกว่าคนไข้มีความตึงนับหนึ่งถึงสิบทำลักษณะแบบนี้แล้วผ่อนคลาย ประมาณ ห้าถึงสิบ เที่ยว สำหรับ สี่ มัดกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็วิธีการยืดเนี่ยผมก็คัดกรองออกมาแล้วเป็น สี่ มัดกล้ามเนื้อที่มีความจำเป็นจริงๆสำหรับคนไข้ stroke ที่ไม่ว่าจะเกร็งหรือไม่เกร็งก็ตามแต่อยากให้ยืดอยากให้ไปดูแลกันว่า สี่ มัดนี้หดตัวตึงไหม ถ้าตึงยืดเถอะครับ แล้วการเคลื่อนไหวเราจะง่ายขึ้นสบายขึ้นดีขึ้น ใครมีคำถามเพิ่มเติม ใครมีข้อสงสัย สามารถมาสอบถามพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ